หน่วยการติดต่อสื่อสารเรื่องโทรศัพท์
สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
สัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนหน่วยการติดต่อสื่อสารเรื่องอะไรคะครูดีม
เรื่องโทรศัพท์ค่ะ
ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ วันนี้ครูเตยมีกล่องปริศนา
เด็กๆข้างในนี้มีอะไรอ่ะครูเตย
ไม่บอก
ไม่บอกหรอ งั้นครูดีมจะลองจับแล้วนะคะเด็กๆโอ้
อุ๊ย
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 ครูดีมจับแล้วมันจะเป็นแบนๆค่ะ เอ๊ะ ก็ไม่แบนซะทีเดียว ก็นูนๆด้วย เดี๋ยวครูดีมลองจับนะ หนักๆมากเลยค่ะ โอ้ แล้วก็เหมือนมีกระจกด้วยนะคะ เป็นกระจกด้วยค่ะ ครูดีมขอเดาว่าเป็น โทรศัพท์แน่ๆเลยค่ะครูเตย
โทรศัพท์อะไรจะใส่ได้ครูดีมอันใหญ่หรือเปล่า
เอ๊ะใช่หรือเปล่านะ
เดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมๆกันเลยนะคะครูดีมเฉลยเลยค่ะ
ครูดีมเปิดแล้วนะ ว้าว
อะไรอ่ะ
นี่ค่ะเป็นโทรศัพท์จริงๆด้วย แต่เอ๊ะโทรศัพท์เกี่ยวอะไรกับที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะครูเตย
วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องโทรศัพท์ค่ะ มีทั้งแบบมือถือและแบบตั้งโต๊ะเลยค่ะ
ค่ะ ถ้างั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยนะคะว่าโทรศัพท์เนี่ยมีแบบไหนบ้างนะคะ
ค่ะเดี๋ยวนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องโทรศัพท์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ความหมายของโทรศัพท์คือ ระบบโทรคมนาคมที่ใช้อุปกรณ์ทางไฟฟ้า เปลี่ยนคลื่นเสียงจากที่หนึ่งให้เป็นคลื่นไฟฟ้า เคลื่อนที่ไปตามสายลวดตัวนำจนถึงอีกแห่งหนึ่งค่ะ เด็กๆ โทรศัพท์นะคะมีหลากหลายประเภทมากเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะที่เราคุ้นเคยกันเลยค่ะ ก็คือโทรศัพท์มือถือค่ะ ต่อมาคือโทรศัพท์ตั้งโต๊ะนะคะ หรือว่าโทรศัพท์ที่มีสายนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือโทรศัพท์สาธารณะค่ะ ค่ะโทรศัพท์มีสายนะคะ เด็กๆอาจจะเคยเห็นนะคะ ก็คือโทรศัพท์ที่มีสายต่อกับสายโทรศัพท์ของที่บ้านนะคะ ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ค่ะ มีปุ่มกดนะคะ เบอร์ต่างๆนะคะ แบบกดทำให้ได้ยินแค่เสียงเท่านั้นค่ะ ไม่สามารถดูภาพได้นะคะเด็กๆ ค่ะ ต่อมาเป็นโทรศัพท์สาธารณะนะคะ โทรศัพท์สาธารณะนะคะ ก็จะอยู่ในพื้นที่สาธารณะต่างๆนะคะ เช่น สถานีรถไฟ โรงเรียน ห้างสรรพสินค้าค่ะ เป็นต้นนะคะ โดยจะต้องใช้เงินนะคะ หรือว่าเหรียญนะคะ ในการหยอดก่อนที่เราจะโทรออกนะคะ โดยผู้โทรนะคะ จะต้องกดหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ค่ะ ถึงจะโทรได้นะคะเด็กๆ ค่ะต่อมาเป็นโทรศัพท์มือถือนะคะ โทรศัพท์มือถือเนี่ยจะสะดวกมากๆเลยนะคะ ในการเคลื่อนย้ายไปที่ต่างๆค่ะ และก็สามารถเล่นแอปพลิเคชันต่างๆได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น LINE Facebook YouTube นะคะ และสามารถใช้ประกอบการเรียนได้อีกด้วยค่ะ โทรศัพท์นะคะก็ได้เปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็พัฒนามากขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ จนตอนนี้นะคะก็มีเหลือแค่เป็นเพียงโทรศัพท์แค่ที่เราเห็นนะคะก็คือสมาร์ทโฟนหรือว่าโทรศัพท์มือถือนั่นเองค่ะ สะดวกมากๆเลยนะคะในการเคลื่อนย้ายนะคะ แล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นถ่ายรูปนะคะ เล่นแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ เรียนหรือว่า FaceTime กับคุณครูนะคะ และทำอย่างอื่นอีกมากมายเลยนะคะ
ค่ะเด็กๆหลังจากที่เมื่อสักครู่นะคะเราได้ไปดูนะคะเกี่ยวกับโทรศัพท์กันแล้ว แล้ววันนี้ค่ะครูเตยเราจะมาทำอะไรกันคะเนี่ย
เราจะมาทำโทรศัพท์ของเล่นกัน
หรือว่าโทรศัพท์จำลองนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันนะคะว่ามีอุปกรณ์อะไรกันบ้างเริ่มจาก
กรรไกรค่ะ
กรรไกรค่ะ
สีเทียน
สีเทียนหรือว่าสีเมจิกหรือว่าสีไม้ก็ได้นะคะสีที่บ้านเด็กๆมีนะคะ ต่อไปค่ะ
แก้วน้ำค่ะ เป็นแก้วกระดาษหรือว่าแก้วพลาสติกก็ได้นะคะ
และสุดท้ายนี่เลยคือเชือกนะคะเด็กๆถ้าที่บ้านเด็กๆมีเชือกนะคะก็สามารถ เตรียมมาได้เลยนะคะไม่ต้องเหมือนของคุณครูก็ได้นะคะ วิธีการทำนะคะเราจะมาทำโทรศัพท์จำลองกันแต่ก่อนอื่นนะคะตอนนี้โทรศัพท์ของเราทำไมคะเนี่ยคุณเตยสีขาวสวยหรือยังคะ
ยังไม่สวยเลยค่ะ
ยังไม่สวยเลยนะคะถ้างั้นนะคะให้เด็กๆนะคะ ใช้สีไม้นะคะ
ใช่
วาดรูปลงไปในโทรศัพท์ของเราได้เลยค่ะเดี๋ยวเราเอาคนละอันเลยนะครูเตย ทำแค่นี้พอเป็นรูป คนยิ้มนะคะ
เสร็จแล้วค่ะคุณดีม
เสร็จแล้วนะคะเด็กๆต่อไปนะคะเราจะ ตัด อันนี้เป็นแก้วที่มันเป็นทรงสามเหลี่ยมนะคะเด็กๆเป็นทรงกรวยเราจะต้องตัดข้างบนค่ะตรงนี้ออกนิดเดียวนะคะให้มีช่องนะคะ ให้มีช่องเพื่อที่เราจะนำ เชือกเนี่ย ลอยเข้าไปได้ค่ะ ให้ครูเตยจับ
เสร็จแล้วค่ะ ช่องแค่นี้นะคะเด็ก
นี่เราก็จะนำเชือก
ๆร้อย
มามัดเป็น ปมก่อนนะคะ
ได้แล้ว นี่ใส่ได้แล้วค่ะ
ดึงดึงไป
ต้องตัดอีก
ต้องเอากรรไกรเอ้ยเอาดินสอ จิ้มลงไป
เด็กๆสามารถหาดินสอนะคะ หรือว่ากรรไกรนะคะ ทิ่มลงไปใน กรวยแบบนี้นะคะ เพื่อให้เขาแหวกออกนะคะ เพื่อได้ใส่ง่ายๆนะคะ
ใส่อีกอันนึง นะคะ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะ แล้วเวลาวิธีการเล่นนะคะ เราต้องแบ่งเพื่อนคนละหนึ่งอัน
นี่แล้วก็อยู่ห่างกันเลย
ต้องอยู่ห่างกันให้สายตึงๆเลยนะคะ แล้วก็ ฮัลโหล ฮัลโหล คุณครูเตย
ค่ะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมเรื่องโทรศัพท์ในวันนี้ค่ะ ก็หวังว่าเด็กๆนะคะจะมีความสุขนะคะ แล้วก็สนุกกับกิจกรรมที่ครูเตยและครูดีมจัดให้นะคะ เด็กๆนะคะก็อย่าลืมนะคะไปทำ โทรศัพท์กระดาษนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปนะคะมาฝากครูเตยและครูดีมด้วยค่ะ ในวันนี้นะคะครูเตยและครูดีมนะคะ ต้องขอลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ